ดีครับวันนี้เรามาจัด tier list toilet tower defense ต่อกันเลยต่อจากตอนที่แล้ว โหโคตรเยอะเลย ตอนนี้ตัวระดับโคตรโหดยังไม่มีตัวไหนสักตัวต่อกันเลย ซึ่งตัวนี้นะครับจากที่ผมเคยไปดูมา ทุกคนคิดให้เท่าไหร่ดีแต่ผม ไม่ขึ้นไปอีก ให้กลางแล้วกัน แต่ไม่รู้เหมือนกันจะเลื่อนทำไม โอ้ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเงินที่ดีอยู่นะ ตอนนี้ผมยังใช้ตัวนี้อยู่นี่แหละเพราะว่าผมไม่มีตัวเงินตัวอื่นแล้ว ถ้ามีตัวเงินที่แนะนำดีๆก็บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ คลิปนี้อาจจะไม่จบอาจจะจบภายใน3 EP นะครับ ไอ้พวก pencil นี่หรอ มันเป็นสาย summon อะดีอยู่ ใช่ไหม Helicopter Pencil ใช่ไหมชื่อมันที่จำได้นะครับ เอาให้ดิว โหเหลืออีกเยอะเลยไอ้พวกกล่องเราจะไม่เอาแล้วกันนะครับ ไม่น่า3 EP ละ ต่อกันเลย ต้องถามไอ้ตัวเนี้ย โอ้ไอ้ตัวนี้ เป็นตัวที่ได้จาก20 วันซึ่งผมไปลองมันด้วยมันก็จะบอกว่าเก่งมันก็เก่งอยู่แหละ แต่มันก็ไม่ได้โหดโหดแบบโหดสุดอะ ทำไมหยิบไม่ติด เอาเป็นว่าผมจะให้มันอยู่ที่ระดับดีอยู่แล้วกันนะแต่ผมเลื่อนไม่ติดข้ามเลย เฮลิคอปเตอร์โอ้ตัวนี้ผมใช้อยู่เพราะว่า ไม่มีตัว summon ตัวอื่นที่ดีกว่านี้ละ ดึงไม่ออก ให้ดีอยู่อีก ซึ่งการจัดของผมน่าจะไม่ค่อย ได้ตัวไหน เอาไว้กลางนี่แหละ โอ้ย ตัวนี้มันตีโคตรช้าเลยโอ้ meta ต้นเกมเก่าตัวนี้ก็เก่าตัวนี้ก็เก่า ไม่รู้นะครับสำหรับผมให้ประมาณนี้โอ้ เก่าอยู่ดีอะ โอ้ ให้ขึ้นไปหน่อยแล้วกันตัวเนี้ย ทุกคนอาจจะจัดไม่คุณชมนะครับก็ขออภัยด้วยถ้าผมจัดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เยอะขนาดนั้น Ghost Camera เคยดีช่วงอะไรเนี่ยประเด็นนะครับโอเคมาต่อเลยตัวนี้ damage แรงนะแต่ระยะสั้นโอ้ตัวนี้ยังดีอยู่นะ ดึง สำหรับผมแล้วผมว่าจะเอาไปไว้อยู่ที่โหดแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถือว่า ใช้ได้เลย ได้ตัวโหดตัวที่4แล้วแต่ยังไม่มีตัวโคตรโหด ไม่ต้องถามเยอะ โอ้ ตัวต้นเกมอีกตัวหนึ่งที่ดีสุดๆเลยล่ะ สำหรับตัวที่ เติมเดียว ผมจะให้ไปอยู่ที่โหดเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมบอกแล้วข้ามไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกนาน ก็ขอเอาภัยด้วยแล้วกันครับที่โทรศัพท์ ผม ไม่ได้เหมือนคอมพิวเตอร์ อะไรแบบ โอเค ตัวนี้ไม่ต่าง ไม่ ตัวละครตัวนี้มันไม่ได้ต่างจากไอตัวที่ผมบอกว่าตีช้าตัวนี้ เลยอะ มันก็แค่ตัวเดียวกันแต่ตัวข้างบนใส่ jetpack ไป โอ้ สงสัยบางตัวคงต้องข้ามเลยแหละ สองตัวนี้ข้ามเลยแล้วกันนะ โอเคสองตัวปั๊บตัวที่แล้วข้ามไปเลยเพราะว่ายังไงผมก็ให้กักโอเคตามด้วยกันโอ้ ตัวละครนี้ เป็นตัวบัฟที่ดีอยู่ ให้ระดับไหนดีนะโอ้ ไม่นึกว่าจะใส่ไว้เยอะขนาดนี้ เจ้าของ tier list ใครเนี่ย
แจ็คใครกินส้มตำก็
โอ้ยมาเลยครับทุกคน
แม่อยากกินส้มตำก็
เลยครับทุกคนมีธุระเดี๋ยวจะจบ EP นี้โอเคแล้ว ว่าผมก็เริ่มนะน่าจะอีกสัก น่าจะประมาณ 5-6 EP โอ้ไททันดิวโอ้เอาอีกละ โทษทีแล้วกันนะครับที่โทรศัพท์ผมมันเป็นแบบนี้ โอ้ยเหลือเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะเอาแค่3ตัวสุดท้ายนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ติวไททันเอ้ยตัวนี้มันก็ดีอยู่นะครับช่วงหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องมีธุระไปทำแล้ว นะครับเลยจะรีบจบ EP นี้ให้เร็วที่สุด
แล้วแต่เราเป็นขาย
ผมจะให้ประมาณอยู่ที่ดีแล้วกันครับเฮ้ยพอแค่นี้ก่อนก็ได้ แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องไปละ นี่คือทั้งหมดที่ผมทำได้ แล้วนะครับเอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย